ถ้าเราจะพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับที่เป็นกระแสและก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างมากของประชาชนชาวโลกนะครับนอกจากเรื่องโควิด -19 แล้ว ก็คงหนีไม่พ้นนะครับเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่อาจทวีความรุนแรงกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้นมาได้ รวมทั้งยังอาจส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลกอีกด้วย วันนี้นะครับกระเฉดอยากเล่า ทุกเรื่องที่อยากจะรู้ เราจะมาเล่าถึงเหตุการณ์และสาเหตุของความขัดแย้งของสองชาตินี้กันล่ะครับ ก่อนที่จะรู้ว่าสองชาตินี้เขาขัดแย้งอะไรกัน เรามาทราบที่มาที่ไปของสองชาตินี้กันก่อนนะครับ ยูเครนนั้นนะครับเป็นประเทศหนึ่งทางตะวันออกของยุโรปมีหน้าที่เป็นอันดับ2ของทวีปยุโรปรองจากรัสเซียเท่านั้นเอง และมีดินแดนติดกับรัสเซียทางด้านตะวันออกส่วนทางด้านทิศเหนือนั้นนะครับติดกับเบลารุส ทางทิศตะวันตกนั้นนะครับติดกับประเทศในสหภาพยุโรปหลายๆประเทศเช่นโปแลนด์สโลวาเกียและฮังการีเป็นต้น ส่วนทางด้านใต้นะครับมีแนวชายฝั่งจรดทะเลอาซอฟและทะเลดำ ซึ่งชายฝั่งทะเลของยูเครนนั้นนะครับยาวกว่า 2,700 กิโลเมตรอีกด้วยภูมิประเทศส่วนใหญ่นั้นนะครับเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ จึงเป็นประเทศแห่งเกษตรกรรมที่สำคัญของยุโรป จนได้รับฉายาว่าตะกร้าขนมปัง เพราะเป็นแหล่งปลูกพืชที่สำคัญสำคัญมากมายล่ะครับเช่นข้าวสาลีข้าวโพดเป็นต้น สินค้าทางการเกษตรเป็นสินค้าส่งออกหลักของประเทศ ซึ่งมีการส่งออกถึง 50% ของการส่งออกทั้งหมด และยังมีทรัพยากรที่สำคัญสำคัญอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับอาทิเช่นถ่านหินแร่เหล็กเป็นต้นล่ะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ และมีภูมิศาสตร์ที่ดีประเทศหนึ่งเลยล่ะครับ ในอดีตนะครับยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียมายาวนานมากก็เพราะด้วยความอุดมสมบูรณ์นี่เองล่ะครับ ที่ใครๆก็หวังที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ แม้ว่าพวกเขาพยายามจะแยกตัวออกจากรัสเซียอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จล่ะครับ จนมาถึงการปฏิวัติรัสเซียในการโค่นล้มระบอบกษัตริย์ที่ตอนนั้นนะฮะพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์โรมานอฟและก็เป็นกษัตริย์ราชวงศ์สุดท้ายของรัสเซียด้วย โดยเรียกการปฏิวัติครั้งนั้นนะครับว่าการปฏิวัติบอลเชวิกที่นำโดยวลาดิเมียร์เลนินผู้นำกลุ่มกองทัพแดงหรือว่ากลุ่มบอลเชวิกนั่นเองละฮะ และก็เป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบอบกษัตริย์นะครับเป็นระบบคอมมิวนิสต์ และเปลี่ยนจักรวรรดิรัสเซียเป็นสหภาพโซเวียตอีกด้วย ซึ่งยูเครนนั้นนะครับก็ได้ผนวกเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ตั้งแต่ปี 1922 ไปด้วยล่ะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นดินแดนที่สำคัญของสหภาพโซเวียตอย่างมากล่ะครับเพราะด้วยความที่มันอุดมสมบูรณ์นี้เอง เปรียบเสมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของสหภาพโซเวียตนั่นเอง คลิปการล้มล้างราชวงศ์โรมานอฟนั้นนะครับผมเคยทำไว้แล้วนะฮะลองเข้าไปชมกันได้นะครับที่ลิงก์ด้านนี้เลยนะฮะ จนมาถึงการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนะครับในปี 1991 ประเทศยูเครนประกาศตัวเป็นเอกราชมีเมืองหลวงชื่อกรุงเคียฟ แต่ความมั่นคงของประเทศและสภาพเศรษฐกิจนั้นนะครับก็ยังไม่แน่นอน เนื่องจากความขัดแย้งภายในประเทศ ที่ผู้นำแย่งชิงอำนาจกันเอง โดยแบ่งเป็น2ฝ่ายชัดเจนละครับคือฝ่ายผู้นำที่ยังคงสนับสนุนรัสเซียอยู่ กับฝ่ายผู้นำที่ต้องการออกจากร่มเงาของรัสเซียและเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปหรือ EU นั่นเองละฮะ ปัญหาความขัดแย้งภายในนี้นะครับยืดเยื้อมายาวนานมาก จึงทำให้เศรษฐกิจยูเครนนั้นมีสภาพที่ตกต่ำ การพัฒนาประเทศก็ไม่ได้ถูกกระทำอย่างจริงจังละครับ จึงทำให้ประเทศยูเครนนั้นเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในยุโรป อีกทั้งประชากรในประเทศแถบตะวันออกนะครับ มีเชื้อสายรัสเซีย และใช้ภาษารัสเซียถึง 30-70% เลยละครับ ซึ่งประชากรกลุ่มนี้นะครับยังให้การสนับสนุนผู้นำที่มาจากการที่อยู่ข้างรัสเซียอีกด้วย อีกทั้งภาคตะวันออกของยูเครนนะครับ ก็มีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่เป็นคนเชื้อสายรัสเซียนั้น พยายามแบ่งแยกดินแดนของตนออกจากประเทศยูเครนอยู่เสมอๆละครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาภายในของประเทศยูเครนอยู่ตลอดละครับในช่วงหลัง ด้วยเหตุผลทางด้านภูมิศาสตร์ที่มีทางออกทางทะเลที่กว้างใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ของดินแดนที่มีทั้งอาหารและทรัพยากรต่างๆ มากมาย รวมถึงชาติพันธุ์นะครับที่มีคนเชื้อสายรัสเซียอาศัยอยู่จำนวนมาก รัสเซียจึงมองยูเครนว่าเสมือนดินแดนของตน จึงทำให้รัสเซียนั้นนะครับยังคงไม่ปล่อยมือจากยูเครน และพยายามหาผลประโยชน์จากยูเครนอยู่ตลอดล่ะครับ โดยจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างสองชาตินี้นะครับเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อยูเครนเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับนาโตหรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ที่ก่อตั้งขึ้นในช่วงสมัยเริ่มต้นของสงครามเย็น ก็เพื่อจัดตั้งระบบพันธมิตรทางการทหารนะครับในการถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือสหภาพโซเวียตนั่นเองแหละครับในปี 1992 ซึ่งรัสเซียนั้นนะครับอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต จึงยังไม่ได้ให้ความสนใจกับความเคลื่อนไหวของบรรดาอดีตส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตที่แยกตัวออกมาล่ะครับ จนมาถึงช่วงปี 1997 เป็นต้นมา มีประเทศยุโรปตะวันออก และอดีตส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตหลายประเทศนะครับเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต ทำให้รัสเซียนั้นเกรงว่าจะเป็นภัยคุกคาม ด้วยแผนปิดล้อมประเทศของตน จึงเริ่มแสดงท่าทีบางอย่างออกมาแล้วครับ โดยในปี 2004 นะครับ รัสเซียส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าต้องการแผ่อิทธิพลมายังยูเครน โดยรัสเซียแอบให้การสนับสนุนในศึกการเลือกตั้งปีดังกล่าวนะครับ ระหว่างวิกเตอร์ ยูนูโควิช ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดียูเครน ซึ่งเชื่อกันว่ารัสเซียหนุนหลังอยู่ กับวิกเตอร์ ยุสเซนโก จากฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตย โดยนายยานูโควิชได้พ่ายแพ้ให้กับยุสเซนโกไป แต่ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งในปี 2010 ซึ่งเขาแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วครับว่าจะไม่เข้าร่วมกับสหภาพยุโรปหรือ EU เพื่อนำยูเครนนั้นนะครับเข้าสู่ข้อตกลงการค้าเสรีในปี 2013 โดยอ้างว่ามีแรงกดดันจากรัสเซียจึงไม่สามารถทำได้ จึงทำให้ประชาชนในประเทศนะครับลุกฮือขึ้นประท้วงทั่วประเทศ และเกิดความรุนแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย จนท้ายที่สุดแล้วนะครับยานูโควิชทนแรงกดดันไม่ไหว ก็ได้ตัดสินใจหลบหนีไปยังรัสเซียในปี 2014 รัฐสภายูเครนลงมติให้ถอดยานูโควิชออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี และตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นเพื่อรักษาการ พร้อมทั้งตั้งข้อหาสังหารหมู่ผู้ชุมนุมประท้วงและออกหมายจับอีกด้วย ทางด้านรัสเซียนั้นนะครับก็ออกมาประณามการถอดถอนยานูโควิชว่าเป็นการรัฐประหารที่ผิดกฎหมาย พร้อมส่งทหารรัสเซียนะครับติดอาวุธมายังบริเวณคาบสมุทรไครเมียเกือบจะในทันที และเข้าโจมตีพร้อมทั้งยึดครองสถานที่สำคัญสำคัญในไครเมียนะครับ เช่นท่าอากาศยานกับฐานทัพทหาร หลังจากนั้นนะครับไครเมียที่ถูกควบคุมและมีการแต่งตั้งคนใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย มีมติประกาศแยกตัวออกจากยูเครน และเข้าร่วมกับรัสเซีย ทำให้รัสเซียนั้นนะครับผนวกไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศได้สำเร็จ นับเป็นครั้งเดียวนะครับที่พรมแดนของประเทศในยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลง ต่อมานะครับเดือนกันยายนปี 2014 ตัวแทนจากรัสเซียและยูเครนรวมถึงชาติสมาชิกในยุโรปบางชาตินะครับพยายามเจรจายุติความรุนแรงในภาคตะวันออกของยูเครน พวกเขาลงนามในข้อตกลงมินส์นะครับทั้งฉบับที่ 1 และฉบับที่ 2 ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างยูเครนและรัสเซียในการยุติความรุนแรง แต่ปัญหาความขัดแย้งก็ยังไม่คลี่คลายลง และยังคงมีการปะทะตามแนวชายแดนกันอย่างต่อเนื่องเสมอมาจนถึงปัจจุบันทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 14,000 คน และบาดเจ็บกว่าหลายหมื่นคน รวมถึงมีผู้พลัดถิ่นกว่า 1 ล้านคนอีกด้วยล่ะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2021 รัสเซียนำกำลังทหาร 100,000 คนนะครับพร้อมรถถังและอาวุธยุทโธปกรณ์ มาประชิดชายแดนยูเครนอีกครั้งหนึ่งจนหลายฝ่ายกังวลว่าจะเกิดสงครามขึ้นจริงๆ ในเดือนธันวานะครับประธานาธิบดีสหรัฐโจ ไบเดน เรียกร้องให้รัสเซียไม่ลุกรานยูเครน ซึ่งวลาดิเมียร์ปูตินนะครับผู้นำรัสเซียนั้นได้ออกมาเรียกร้องให้นาโต้นะครับมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้โดยถาวร และต้องถอนกำลังที่ประจำการอยู่ในประเทศที่เข้าร่วมนาโต้หลังจากปี 1997 ออกทั้งหมด ซึ่งถ้ายูเครนนะครับได้เป็นสมาชิกนาโต้ ก็จะทำให้กองกำลังชาติสมาชิกของนาโต้นะครับสามารถเข้ามาตั้งฐานที่มั่นและกองกำลังในยูเครนได้ โดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับที่ติดกับรัสเซีย ซึ่งรัสเซียเชื่อว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเขาในอนาคตละครับเพราะประเทศของเขานั้นนะครับจะถูกปิดล้อมจาก3ทิศทาง จนเมื่อเข้าปี 2022 นะครับ สถานการณ์ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น โดยผู้นำและนักการทูตจากสหรัฐและรัสเซียนะครับ รวมถึงประเทศในยุโรปได้มาพูดคุยกันอยู่หลายครั้งเพื่อหาข้อหลีกเลี่ยงการสู้รบ โดยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นนะครับบอกเจ้าหน้าที่สหรัฐว่ารัสเซียไม่มีแผนที่จะบุกรุกยูเครนอย่างแน่นอน ซึ่งก็ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียนั้นนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญระดับโลก ซึ่งถ้าหากไม่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่ามันจะทำให้โลกนั้นหลีกเลี่ยงการสูญเสียและความพังพินาศครั้งใหญ่ไปได้ แต่ถ้าหากมันเกิดขึ้นจนกลายเป็นสงครามขึ้นมาจริงๆก็จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโลกทั้งใบเช่นกันล่ะครับเช่น จะส่งผลกระทบต่อการขนส่งในทะเลดำทำให้สินค้าที่ส่งผ่านบริเวณนั้นนะครับได้รับผลกระทบไปด้วยซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาอาหารทั้งโลกนั้นสูงขึ้น อีกทั้งราคาก๊าซและน้ำมันนะครับจะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอน เนื่องจากชาวยุโรปนะครับพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียประมาณ 35% เลยละฮะ รวมถึงอาจทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ โดยเฉพาะธุรกิจใหญ่ๆทั่วโลกนะครับที่ไปลงทุนในรัสเซียและยูเครนเช่นธุรกิจปิโตรเลียมเป็นต้นละครับ ซึ่งเราก็ต้องมาจับตาดูสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนี้ และก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุความรุนแรงขึ้นจนบานปลายเป็นสงครามโลกไปนะครับโลกต้องการสันติภาพนะฮะรักกันไว้นะจ๊ะรัสเซียยูเครน และนี่ก็เป็นสาเหตุและจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งสองที่เราได้รวบรวมและนำมาสรุปให้ฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกระเฉดอยากเล่าไว้ด้วยจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ